สวัสดีทุกคนนะคะ รอนานไหมคะ EP นี้พอดีตุ๋มไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อเลยนะคะ ขอโทษนะคะที่ให้รอนานค่ะทุกคน EP นี้นะคะ ตุ๋มจะพาไปเกาะสิมิลันนะคะ ที่ที่ unseen ที่สุดอีกที่หนึ่งของจังหวัดพังงาเลยค่ะ
They say it's all about timing. I'm doing okay. For the first time in a while, can't help but love my style. Just caught in the feeling. So much glitter, you can't forget her, a superstar. Like ooh, we just get better, our dreams get bigger, and we won't stop.
หลังจาก EP ที่แล้วนะคะ ไปดำน้ำที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์มาแล้ว ซึ่งมันสวยงามมากๆทุกคน แล้วก็แบบอยากกลับมาซ้ำอีกมากๆ วันนี้ตุ๋มจะพาทุกคนไปดำน้ำที่หมู่เกาะสิมิลันค่ะ น้ำทะเลขอบอกเลยค่ะทุกคนใสมากๆ ใสแบบตะโกน ใสกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> คือใสมาก แล้วก็แดดก็คือแบบดีมากทุกอย่างดีลงตัว perfect วันที่ 3 นะคะ ตุ๋มและเพื่อนๆก็ยังอยู่ที่จังหวัดพังงานะคะ อยู่ที่เขาหลักค่ะ เดินทางเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ขึ้นเรือที่ท่าเรือทับละมุนะคะ แล้วก็เราเลือกทัวร์ของเลิฟอันดามันเหมือนเดิมค่ะ
I'm doing okay.
Speak for you. Yeah, easy for the toilet. Yeah. You don't tell anything, you know, inside dancing toilet. Madam, dancing toilet. Boom, boom, boom นะครับ And many people inside.
ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ เกาะแรกที่มาถึงเนี่ยเราจะเรียกว่าเกาะสิมิลันนะคะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะแปดเป็นสถานที่ตั้งของหินเรือใบนั่นเองค่ะทุกคน เกาะสิมิลันนะคะ ชื่อนี้เป็นที่รู้จักกันดีสำหรับคนที่ชอบเที่ยวทะเลมากๆเลยค่ะ อยู่ในฝั่งทะเลอันดามันนะคะ เป็นเกาะที่สวยติดอันดับต้นๆของไทยเลยก็ว่าได้นะคะ ทุกคนจะเป็นเกาะที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันนะคะ การเดินทางมาเที่ยวเกาะสิมิลันจะใช้เวลาน้อยกว่าไปอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะคะ ซึ่งหมู่เกาะสุรินทร์เนี่ยมันจะไกลกว่านี้อีกประมาณ 20 นาทีค่ะ
Confetti light, confetti light. I'm feeling myself. I'm feeling myself. I'm feeling.
สำหรับใครที่เตรียมพาสปอร์ตอุทยานมานะคะ ก็อย่าลืมนำมาแต้มตาที่นี่ด้วยค่ะ
Hey, you've come this far.
ด้านในจะมีห้องน้ำนะคะ แล้วก็ จะมีสถานที่นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลย ร่มรื่นมากค่ะทุกคน แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงเนี่ยจะเป็นทางขึ้นจุดชมวิวของหินเรือใบนะคะ แต่ว่าวันที่ตุ่มไปเนี่ยคนเยอะมากๆ ก็เลยบินโดรนเอาดีกว่า เราไปต่อคิวรู้สึกว่ามันจะนานมากค่ะทุกคน แต่ถ้าใครสะดวกขึ้นไปก็ขึ้นไปได้นะคะ ไม่ได้สูงมากนะทุกคนประมาณ 150 เมตรเองค่ะ ถ้าเทียบกับเกาะวัวตลับที่สมุยเนี่ยก็คือแบบแค่ 10% เองแป๊บเดียว แต่ว่ามันจะเสียเวลาตรงที่เราไปยืนต่อคิวถ่ายรูป แต่ถ้าใครไม่ต่อคิวตรงจุดบริเวณที่เป็นแบบว่าวิวด้านหลังสวยๆอ่ะอาจจะแบบว่าถ่ายบริเวณข้างๆอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ต้องต่อคิวก็ได้ ตรงนี้เดินไปอีกนิดนึงค่ะ ก็จะถึงทางขึ้นของหินเรือใบนะคะ
Confetti like.
เนี่ยค่ะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะคะ ทางขึ้นไม่ได้ลำบากเลยนะคะ ทุกคนถ้าใครจะขึ้นก็ขึ้นได้แค่ 150 เมตรเอง
What they say, it's all about timing. I'm doing okay.
เกาะ 8 มีชื่อเรียกเป็นภาษามาลายูว่าเกาะซิมิลันนะคะ เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและเป็นที่มาของชื่ออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน ด้านหน้าเกาะเนี่ยก็คือจะมีอ่าวเกือกที่มีทะเลทรายที่สวยงามมากๆเลยค่ะ พื้นทรายขาวละเอียดน้ำใสปิ้งเลยค่ะ ด้านซ้ายของหาดเมื่อมองจากเรือนะคะ หรือด้านขวาของเกาะเมื่อมองจากบนชายหาดนะคะ เป็นที่ตั้งของหินเรือใบนะคะ อันเป็นที่มาของสัญลักษณ์ของการมาถึงเกาะซิมิลันนั่นเองค่ะทุกคน จุดชมวิวของเกาะ 8 อยู่บริเวณบนกองหินเรือใบนะคะทุกคน ทางเดินขึ้นจุดชมวิวบนหินเรือใบจากชายหาดด้านใต้ของกองหินนะคะ จะมีช่องเล็กๆเนี่ยเดินขึ้นไปตามซอกหิน ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีเองค่ะ เมื่อมองลงมาทางทิศใต้นะคะ จะเห็นวิวอ่าวเกือกที่สวยงามมากๆเลยทุกคนหาดทรายขาวฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเห็นเกาะเก้าด้วยนะคะ
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere. Madly, truly, could have fooled me. Ooh, Cupid, shoot me there. And when the world is burning all around me, I'm the one who's dancing in the flames. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. Happy, happy, see if you can catch me. I'm spinning through the air. Laughing wild, just like a child, and knowing we don't care. And when the storm is raging all around me, I'm the one who's dancing in the rain. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. Trust that you are enough. Know that you are made of love. Shine bright because in All the good things will be awesome. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things.
ค่ะแล้วก็ที่ต่อมานะคะจะเป็นเกาะเก้านะคะ หรือเรียกว่าเกาะบางูนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่เหนือสุดของกลุ่มเกาะซิมิลันทั้ง 9 เกาะเลยนะคะ สภาพของเกาะเนี่ยจะเป็นหินแล้วก็หน้าผา ทางด้านทิศตะวันออกของเกาะนะคะ จะมีหินโผล่พ้นน้ำขึ้นมา ซึ่งเป็นแหล่งปะการังที่สวยงามมากอะบริเวณนี้เนี่ยรอบๆเกาะยังมีแหล่งดำน้ำตื้นด้วยนะคะ ทุกคนที่เรามานี่เองก็คือแบบน้ำใสมากๆทุกคน แล้วก็จุดต่อไปนะคะ ทุกคนเราก็จะไปพักทานข้าวที่ทำการอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อที่เกาะ4นะคะ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะเมียงนะคะ ซึ่งเกาะเมียงเนี่ยจะเป็นเกาะที่มีชายหาดอันงดงามถึง2ชายหาด สามารถเดินทะลุถึงกันได้นะคะ ทุกคนสามารถเพลิดเพลินกับกิจกรรมต่างๆบนชายหาดได้ เช่นเดินแบบถ่ายรูปแล้วก็เดินศึกษาธรรมชาติได้ แล้วก็ตรงนี้พอตุ่มทานข้าวเสร็จนะคะ มันก็ยังพอมีเวลา ตุ่มก็เลยเดินข้ามไปเส้นศึกษาธรรมชาติหน้าหาดไปหาดเล็กนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยระยะทางไม่ได้ไกลมากค่ะ ก็เดินชิลๆค่ะแล้วก็เราจะข้ามไปที่หาดเล็ก เป็นหาดที่แบบสวยมากๆ
วันนี้พามาลำบากที่ไหนครับ
พังงา
เส้นทางศึกษาธรรมชาติความลำบาก
150 เมตรเองไม่เป็นไรหรอก สำหรับใครที่เดินไปแล้วก็อยากจะขึ้นไปจุดชมวิวลานข้าหลวงนะคะ ทุกคนก็สามารถเดินขึ้นไปได้เลย ซึ่งลานข้าหลวงเนี่ยมันจะตั้งอยู่ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติจากหาดหน้าไปถึงหาดเล็กนะคะ ซึ่งทางไปจุดชมวิวลานข้าหลวงเนี่ยช่วงแรกจะผ่านป่าไผ่ที่ไม่ชันมากค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือไปอ่านรีวิวมา <laughs> แต่ว่าตุ่มไม่ได้ขึ้นไป ก็เรามาถ่ายรูปแค่บริเวณหาดเล็กนะคะ ซึ่งเป็นหาดที่แบบ private มากค่ะทุกคน แล้วก็ทรายละเอียดขาว น้ำใสมากๆ อันนี้แนะนำให้ทุกคนมานะคะ เดินไม่ไกลค่ะทุกคนประมาณแค่แบบไม่ถึง 15 นาทีอะค่ะ ก็ถึงแล้ว เนี่ยก็จะแบบได้แบบวิวแบบนี้เลย สวยมากๆ
Topsy turvy, wake up
เอาอีกแล้ว
early, could be anywhere.
ใครครับ
Madly, truly, could have fooled me. Ooh, Cupid, shoot me there.
เช็คเอาท์ออกมาตุ่มก็มาแวะที่อนุสรณ์สถานเรือต813 สึนามินะคะ ซึ่งมันอยู่ไม่ไกลจากที่พักขับรถแค่ประมาณไม่ถึง 5 นาทีค่ะทุกคน
คลื่นเนาะ
สึนามิ อ๋อโอเค
เขียน อยากดูอ่ะงั้นว่าไปตะกั่วป่าไหม ตะกั่วป่ามี
มันจะเป็นเรือที่เขา ตอนสึนามิอ่ะเรือมันพัดมาถึงนี่เลยนะ ใช่
เออ
ไม่ได้ขยับเลยเหรอ
ไม่ได้ขยับ
โอ้เลยอยู่ไงก็อย่างนั้นกลายเป็น
ใช่
อุ้ย
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวพาไปตะกั่วป่าดีกว่าถ้าแบบอยากดู
ดูอะไรอย่างเงี้ย
อะ
อยากดูเลยมันขึ้นมากกว่านี้เลยนะ
อยาก
แมนขึ้นมาหอนี้เลย
เออก็ตรงโรงแรมเราก็โดน
โรงแรมเราก็
เออแต่ว่า
หาดอยู่ฝั่งนู้นน่ะนะ
โดน ใช
เออ่
อู้
ขี้เกียจ
หาอยู่ฝั่งไหนวะที่เข้าไปเหรอเออว้าวมากมันขึ้นเขามาขนาดนี้เลยเหรอ
เล่าให้ฟังเดี๋ยวกลัวไง
มันขึ้นเขายังไงก็น้ำมันซัดมา มันก็ลอยมาตามน้ำไง อนุสรณ์สถานสึนามิ เรือตรวจการหมายเลข 813 หรือว่าบูเรศพดุงกิจนะคะ ทุกคนตั้งอยู่ที่บ้านบางเนียงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานั่นเองค่ะ อนุสรณ์สถานที่รำลึกถึงเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิครั้งที่รุนแรงที่สุดในไทยนะคะ เมื่อปี 2547 ค่ะ ได้พัดเอาเรือตรวจการหมายเลข 813 เนี่ยมาเกยตื้นบนภูเขา ซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งประมาณ 2 กิโลเมตรเลยค่ะทุกคน เมื่อเหตุการณ์สงบลงก็ได้คงสภาพเรือไว้แบบนี้นะคะ จนถึงปัจจุบัน เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่าเรือที่มีขนาดน้ำหนักถึง 60 ตันเนี่ยก็ไม่อาจสู้กับภัยธรรมชาติได้นะคะทุกคนก็จะมีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ ที่เดินทางมาอนุสรณ์สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็เพื่อมารำลึกถึงแบบ เหตุการณ์ครั้งนั้นที่มันรุนแรงมากๆนะคะ เป็นจำนวนมากเลยค่ะทุกคน ออกจากอนุสรณ์สถานเรือตรวจการนะคะ เราก็เลยมาที่พิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มนะคะ ทุกคนก็เลยมาอีกนิดนึงค่ะ ส่วนอนุสรณ์สึนามิบ้านน้ำเค็มนะคะ
ไปอนุสรณ์สถานก่อนได้ไหมเดินผ่าน
ทุกคนตั้งอยู่
เรือนี้นี่
ติดชายทะเลบ้านน้ำเค็มเลยนะคะตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะ อยู่ไม่ไกลจาก เรือตรวจการมานิดนึงนะคะ ขับรถประมาณ 20 นาที สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สึนามิเมื่อปี 2547 เหมือนกันนะคะ ซึ่งบ้านน้ำเค็มแห่งนี้ก็ได้รับความเสียหายด้วยเช่นกันนะคะ ทุกคน สวนอนุสรณ์แห่งนี้นะคะ มีความโดดเด่นด้านสถาปัตยกรรม รูปทรงโค้งคล้ายรูปคลื่นนะคะ ขณะที่อีกด้านเป็นกำแพงเฉียง มีป้ายทองเหลืองสลักชื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามินะคะ ส่วนบริเวณล้อมรอบเนี่ยเป็นสวนพักผ่อนติดชายหาดแล้วก็ชายทะเลนะคะ แล้วก็ยังมีพระใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ริมชายหาดนะคะ รวมถึงพระรูปของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ให้ได้สักการะอีกด้วยนะคะ
เข้าได้อยู่แต่ว่ามันปิด เปิดทางเดียว
พุธอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
ทางนู้น
ปิดทำการจันทร์อังคาร
อ้าวจริงดิ โอ
ปิด้อีกแล้ว ปิดอีกแล้ว มาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มนะคะ ทุกคนแต่ว่าวันที่ตุ่มไปนะคะ เขาจะหยุดก็คือเขาจะหยุดทุกวันจันทร์แล้วก็อังคารนะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ 8:30 ถึง 4 โมงเย็นเลยนะคะ ทุกคนเข้าชมฟรีนะคะ
พิพิธภัณฑ์ปิด
แต่ว่าวันที่ตุ่มไปปิดค่ะ <laughs> น่าเสียดายมาก ถ้าใครมาที่พังงานะคะ หรือว่ามาที่ตะกั่วป่าเนี่ย ก็แนะนำเข้ามาชมนิทรรศการในนี้ได้เลยนะคะ จากพิพิธภัณฑ์บ้านน้ำเค็มมานะคะ ก็คือเราจะไปแวะที่อุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่นะคะ ซึ่งมันอยู่ไม่ไกลนะคะ ชมวิวนิดนึงค่ะทุกคน ซึ่งข้างในก็จะมีบริเวณหาดเล็กนะคะ ที่จะต้องเดิน เส้นศึกษาธรรมชาติเนี่ยเข้าไปประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าตุ่มไม่ได้ไปเพราะว่าเวลาเรามีไม่พอนะคะ แล้วก็เลยมาถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูว่าบริเวณนี้เนี่ยก็คือแบบบรรยากาศดีมากทุกคน ถ้าใครจะมากางเต็นท์หรือว่าจะมาพักห้องพักอุทยานนะคะ ที่นี่ก็คือสามารถมาพักได้เลย มันจะเป็นวิวทะเลนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบคือแบบต้นไม้ร่มรื่นนะคะ แต่ว่าที่นี่เขากำลังจะสร้างห้องน้ำเพิ่มนะคะ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยมีห้องน้ำห้องอาบน้ำแค่1หลังนะคะ ก็ที่เหลือก็จะเป็นอาบน้ำ outdoor อยู่บริเวณด้านล่าง เดี๋ยวตุ่มจะให้ดูภาพนะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้มันเชื่อมกันได้เปล่ามันน่าจะเชื่อมไม่ได้หรอก
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere. Madly, truly, could have fooled me. Ooh, Cupid, shoot me there. And when the world is burning all around me, I'm the one who's dancing in the flames. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have.
เนี่ยค่ะทุกคนบริเวณนี้จะเป็นด้านหน้าแล้วก็ลงมาอีกนิดนึงตรงนี้จะสามารถเล่นน้ำได้นะคะ แต่ตอนที่ตุ่มไปเนี่ยน้ำมันลงตรงนี้ร่มรื่นมากๆค่ะทุกคน แล้วก็ด้านขวานะคะ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์เนี่ยค่ะ สามารถมากางเต็นท์บริเวณนี้ได้ แล้วก็ห้องน้ำด้านล่างเนี่ยจะมีอยู่1จุดนะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำจะมีเป็น outdoor 1ที่นะคะ น้ำใสมากทุกคนบรรยากาศดีมากๆ ถ้าใครมีโอกาสมากางเต็นท์ที่นี่ยังไงแนะนำเป็นสถานที่ที่น่ากางอีกที่หนึ่งเลยนะคะ
All around me, I'm the one who's dancing in the
หลังจากที่เราออกจากอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่นะคะ เราก็ตรงไปยังจังหวัดภูเก็ตเลยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะไปให้ทันกับวิวพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพนะคะ แต่ว่าพอไปถึงค่ะทุกคน คนเยอะมากๆค่ะ ไปแวะแป๊บหนึ่งยังไม่ทันได้ดูพระอาทิตย์ ตกลับขอบฟ้าเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องรีบทำเวลาเพื่อที่จะให้ไปทันขึ้นเครื่องขากลับ กรุงเทพนะคะ ถ้าใครมีเวลานะคะ ก็แวะมาดูพระอาทิตย์ตกได้นะคะ คือวิวมันสวยมากๆค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าใครมีเวลาอยากให้เดินลงไปตรงแหลมตรงนั้นมาก ซึ่งตรงนั้นมันจะไม่ค่อยมีคน แต่ว่าวันที่พวกตุ่มไปอ่ะ มันจะต้องขับจากสนามบินอ่ะ ไปที่จุดชมวิวอ่ะ คือไกลมากทุกคนประมาณแบบเกือบ50โลได้อะค่ะ แต่รถมันติดอะค่ะ เพราะว่ามันต้องขับผ่านเมืองแล้วรถติดมากภูเก็ต ก็เลยคิดว่าเรามีโอกาสได้ไปแวะรอบนี้ก็เดี๋ยวถ้าครั้งหน้ามีโอกาสมาอีกก็คิดว่าน่าจะมาพักที่ภูเก็ตแล้วก็มาชมวิวที่นี่สวยมากค่ะทุกคน
Shadows on the sand and ice cream melting in my head. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. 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 Ooh, look at all the good things.
ก็จบแล้วนะคะสำหรับรีวิวหมู่เกาะสิมิลันนะคะ ได้มาดื่มด่ำกับธรรมชาติแล้วก็ทะเลที่สวยมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็หาดทรายสะอาดมากๆขาวมากน้ำแบบใสตะโกน แล้วก็ปลานี่แบบคือแบบเยอะมากๆนะคะ ก็คือถ้ามีโอกาสก็อยากมาอีกนะคะ สวยมากๆเลยทุกคน แล้วก็อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ที่เราไปมาตอน EP ที่แล้วเนี่ยก็คือสวยไม่แพ้กัน คือสวยคนละ feel บรรยากาศดี แล้วก็แบบดำน้ำตื้นที่แบบสวยมากๆค่ะ แล้วก็ตุ๋มอยากจะรีวิวทัวร์ของ Love Andaman มากๆค่ะทุกคนก็คือ treat ลูกทัวร์ได้แบบดีมากๆ ซึ่งที่ตุ๋มเคยไปทัวร์ต่างๆ ไปดำน้ำมาหลายที่นะคะ ก็บางที่เขาก็จะไม่ค่อยสนใจคนขนาดนี้ แต่ว่าทัวร์ของ Love Andaman บริการดีมาก อาหารดีมาก คือทุกอย่างดีอะค่ะ เต็ม 10 ก็คือไม่มีหักเลย อันนี้ชื่นชมมากๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นไกด์วันที่ไปเกาะสิมิลันนะคะ แล้วก็ไกด์วันที่ไป หมู่เกาะสุรินทร์ก็คือดีมากค่ะทุกคน ถ้าใครมีโอกาสมาที่พังงา แล้วก็มาหมู่เกาะสุรินทร์แล้วก็สิมิลัน ตุ๋มก็อยากจะแนะนำที่ทัวร์ของ Love Andaman นะคะ เพราะว่าเขาบริการดีมากเลยค่ะ ประทับใจ ถ้าครั้งต่อไปมีโอกาสมาอีก ตุ๋มก็จะเลือกที่ Love Andaman แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ แล้วก็
สำหรับวันนี้นะคะ
EP หน้านะคะ
ใครมีภาพถ่ายสวยๆ
ตุ๋มและอาสาพาไปเลาะเนี่ยจะพาไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มีความประทับใจดีๆหรือว่ามีคำติชมอะไรก็แล้วแต่นะคะ
บ๊ายบาย
สามารถเอาไปแชร์ให้เราได้ดูได้ชมกันได้ ที่แฟนเพจ Facebook Love Andaman นะคะ ใครจะชมสามารถเข้าไปชมหน้าเพจได้เลยนะคะ ส่วนใครจะด่าด่าไม่ได้นะคะต้องนั่งชมอย่างเดียว
ด่าในแชทนะ
ด่าในแชท
นะคะ สำหรับวันนี้นะคะตะกี้ขอเป็นตัวแทนทีมงานทุกๆคนนะคะ หากมีการบริการไม่ทั่วถึง หรือขาดตกบกพร่องตรงไหน ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณค่ะ